สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังรายการ Godspot Podcast ที่จะพาคุณผู้ฟังเชื่อมต่อกับพระเจ้าผ่านการฟังค่ะ และสำหรับหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่ง ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 19 บอกว่า บัดนี้ท่านเป็นพลเมืองเดียวกับประชากรของพระเจ้า เป็นคนในครอบครัวของพระเจ้า คุณได้รับการทรงเรียกให้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่เชื่อเท่านั้นแม้แต่ในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบปราศจากบาปของสวนเอเดนเองก็ตามพระเจ้าก็ยังตรัสว่าไม่ควรที่ชายผู้นี้จะอยู่คนเดียว เราถูกสร้างมาสำหรับชุมชนค่ะ หล่อหลอมสำหรับสามัคคีธรรมและปั้นไว้สำหรับครอบครัว และไม่มีใครในพวกเราสามารถทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะ พระคัมภีร์ไม่ได้สนับสนุนให้คริสเตียนปลีกตัวจากผู้เชื่อคนอื่นๆเลยนะคะ แต่พระคัมภีร์กล่าวว่าเราถูกนำมารวมกัน ต่อเข้าด้วยกัน ก่อขึ้นด้วยกันเป็นอวัยวะของกันและกัน เป็นทายาทร่วมกัน ประสานกันและยึดไว้ด้วยกัน และจะถูกรับขึ้นไปด้วยกันค่ะ ฉะนั้นคุณไม่ได้อยู่แบบเป็นเอกเทศอีกต่อไปนะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับพระคริสต์นั้นจะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ว่าพระเจ้าไม่ได้ประสงค์ให้มันเป็นเรื่องของตัวใครตัวมันเลยนะคะ ในครอบครัวของพระเจ้าเนี่ย คุณได้รับการผูกสัมพันธ์กับพี่น้องผู้เชื่อทุกคนค่ะ และเราจะเป็นของกันและกันไปชั่วนิรันดร์เลยนะคะ ในพระคัมภีร์กล่าวว่า พวกเราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายอันเดียวกันในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกัน การติดตามพระคริสต์นั้นไม่ใช่แค่การเชื่อเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเป็นส่วนหนึ่ง เราเป็นอวัยวะแห่งพระกายของพระองค์นะคะ ก็คือคริสตจักร อย่างที่คุณ C.S. Lewis นะคะ ได้ให้ข้อสังเกตแบบนี้ค่ะว่าคำว่าสมาชิกภาพมีจุดเริ่มต้นมาจากคริสเตียนนะคะ แต่โลกนี้ได้ทำให้ความหมายดั้งเดิมเนี่ยสูญหายไป เช่นร้านค้าลดราคาเนี่ยจะลดราคาให้สมาชิก และผู้โฆษณาจะใช้ชื่อสมาชิกเป็นรายนามสำหรับส่งไปรษณีย์ และในคริสตจักรเองเนี่ยสมาชิกก็มักจะถูกลดบทบาทลงเหลือแค่การเพิ่มชื่อของคุณเข้าไปในทะเบียน โดยไม่มีข้อเรียกร้องหรือว่าความคาดหวังอะไร แต่สำหรับเปาโลนะคะ เขาบอกว่าการเป็นสมาชิกของคริสตจักรหมายถึงการเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกายที่มีชีวิต เป็นส่วนที่ขาดไม่ได้ซึ่งเชื่อมต่อกันอยู่ในพระกายของพระคริสต์ค่ะ เราจำเป็นต้องรื้อฟื้นแล้วก็ถือปฏิบัติตามความหมายของพระคัมภีร์ในเรื่องสมาชิกภาพนี้นะคะ คริสตจักรคือร่างกายค่ะ ไม่ใช่อาคาร เป็นสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่องค์กร เพื่อให้อวัยวะในร่างกายของคุณสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ อวัยวะเหล่านี้ต้องเชื่อมต่อเข้าด้วยกันกับร่างกายของคุณ ถูกไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ คุณที่เป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ คุณก็ถูกสร้างมาเพื่อบทบาทเฉพาะตัว แต่คุณจะพลาดวัตถุประสงค์ประการที่2นี้เลยนะคะ ถ้าคุณไม่เข้าผูกพันกับคริสตจักรท้องถิ่นที่มีชีวิต คุณจะพบบทบาทในชีวิตของคุณผ่านความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนอื่นๆค่ะ พระคัมภีร์บอกว่าแต่ละส่วนค้นพบความหมายจากร่างกายโดยรวม ไม่ใช่เมื่อแยกจากกัน ร่างกายที่เรากำลังพูดถึงนี้คือพระกายของพระคริสต์ ซึ่งประกอบด้วยผู้ที่ได้รับการเลือกสรร พวกเราแต่ละคนนะคะพบความหมายและหน้าที่ของตนเอง ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระองค์ เช่นเดียวกันกับนิ้วมือหรือนิ้วเท้าที่ถูกตัดออกก็คงจะทำอะไรได้ไม่มากถูกไหมล่ะคะ ถ้าอวัยวะหนึ่งถูกตัดออกไปจากร่างกาย เรารู้อยู่แล้วค่ะว่ามันจะเหี่ยวแห้งแล้วก็ตายไป มันไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ และคุณก็เหมือนกันค่ะ ชีวิตฝ่ายวิญญาณของคุณนั้นจะเหี่ยวแห้งและตายไปในที่สุด ถ้าคุณไม่ผูกพันตัวหรือถูกตัดขาดจากสายเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตของคริสตจักรท้องถิ่น นี่คือเหตุผลที่อาการแรกของความถดถอยฝ่ายวิญญาณมักจะปรากฏเป็นการมานมัสการและร่วมประชุมคริสเตียนรูปแบบอื่นอย่างไม่สม่ำเสมอ เมื่อไหร่ที่เราไม่สนใจการสามัคคีธรรมนะคะ สิ่งอื่นทั้งหมดก็จะเริ่มตกต่ำลงไปด้วย สมาชิกภาพในครอบครัวของพระเจ้าเนี่ยนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีผลสืบเนื่องหรือเป็นเรื่องที่ไม่ต้องใส่ใจนะคะ แต่คริสตจักรคือแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกนี้ พระเยซูตรัสว่าเราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยชนะต่อคริสตจักรไม่ได้ คริสตจักรจะไม่มีวันถูกทำลาย และจะดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ จะอยู่นานกว่าจักรวาลนี้ และบทบาทของคุณก็เช่นกันค่ะ คริสตจักรสำคัญมากถึงขนาดที่พระเยซูได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อคริสตจักร พระคริสต์ทรงรักคริสตจักร และทรงประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร ในพระคัมภีร์นะคะ เรียกคริสตจักรว่าเจ้าสาวของพระคริสต์และพระกายของพระคริสต์ พระเจ้าบัญชาให้เรารักคริสตจักรมากเท่ากับที่พระคริสต์ทรงรักนะคะ พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าจงรักครอบครัวฝ่ายวิญญาณของท่าน คำว่าคริสตจักรเนี่ยค่ะ ในพระคัมภีร์หมายถึงที่ประชุมท้องถิ่นซึ่งปรากฏต่อสายตา โดยจะมีข้อยกเว้นสำคัญสำคัญเพียงไม่กี่แห่งนะคะ ที่คำนี้หมายถึงผู้เชื่อทุกคน ในตลอดประวัติศาสตร์นะคะ พระคัมภีร์ใหม่ถือว่าคริสตจักรท้องถิ่นล้วนเป็นสมาชิก คริสเตียนพวกเดียวที่ไม่ใช่สมาชิกในการสามัคคีธรรมท้องถิ่นก็คือผู้ที่คริสตจักรลงวินัย และถูกตัดออกจากการสามัคคีธรรมค่ะ เพราะเหตุความบาปร้ายแรงที่กระทำต่อส่วนรวม พระคัมภีร์กล่าวว่าคริสเตียนที่ไม่มีคริสตจักรเหมือนอวัยวะที่ไม่มีร่างกาย เป็นแกะหลงฝูง หรือเด็กที่ไม่มีครอบครัว ซึ่งเป็นสภาพผิดธรรมชาตินะคะ พระคัมภีร์กล่าวว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้าร่วมกับคริสเตียนอื่นทุกคนค่ะ ในวัฒนธรรมปัจเจกนิยมของทุกวันนี้เนี่ยที่สอนให้คนไม่ขึ้นอยู่กับใครเนี่ยค่ะได้สร้างลูกกำพร้าฝ่ายวิญญาณเป็นจำนวนมากนะคะผู้เขียนให้ภาพว่าคริสเตียนกระต่ายค่ะเป็นภาพเปรียบเทียบที่ว่ามักจะกระโดดจากคริสตจักรหนึ่งไปสู่อีกคริสตจักรหนึ่งโดยไม่ได้รู้จักตัวตนของตนเองนะคะไม่มีความรับผิดชอบต่อใครแล้วก็ไม่อุทิศตัวให้ใครหลายคนเชื่อว่าตัวเขาเองเป็นคริสเตียนที่ดีได้โดยไม่ต้องร่วมหรือแม้กระทั่งมาคริสตจักรท้องถิ่นก็ตามแต่ว่าพระเจ้าคงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะพระคัมภีร์ให้เหตุผลที่มีน้ำหนักหลายข้อที่เราควรจะอุทิศตัวและทุ่มเทในการสามัคคีธรรมกับคริสตจักรท้องถิ่นในหนังสือเล่มนี้นะคะให้เหตุผลไว้6ข้อค่ะว่าทำไมคุณจึงต้องการครอบครัวคริสตจักร ข้อแรกนะคะครอบครัวคริสตจักรเนี่ยบ่งบอกว่าคุณคือผู้เชื่อแท้เราไม่สามารถอ้างตนว่ากำลังติดตามพระคริสต์ได้ถ้าไม่มีการอุทิศตัวให้กลุ่มสาวกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างเจาะจงนะคะพระเยซูตรัสว่าความรักที่ท่านมีต่อกันและกันจะพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเราเมื่อเรามารวมตัวกันด้วยความรักในฐานะครอบครัวของคริสตจักรเนี่ยโดยมีภูมิหลังเชื้อชาติแล้วก็ฐานะทางสังคมที่แตกต่างกันแล้วมันก็ถือเป็นคำพยานที่มีพลังต่อโลกมากเลยนะคะตัวคุณเนี่ยโดยลำพังไม่ใช่พระกายของพระคริสต์ คุณต้องการคนอื่นๆเพื่อแสดงออกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในพระกายนั้นเราเป็นพระกายของพระองค์เมื่อเราอยู่รวมกันไม่ใช่เมื่อเราแยกจากกันค่ะ ข้อที่2เพราะครอบครัวคริสตจักรจะพาคุณออกจากการปลีกตัวในลักษณะที่เห็นแก่ตัวในคริสตจักรท้องถิ่นเนี่ยค่ะคือห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างปลองดองกันในครอบครัวของพระเจ้ามันเป็นห้องทดลองเพื่อฝนความรักที่เห็นอกเห็นใจกันค่ะไม่เห็นแก่ตัวในฐานะสมาชิกที่มีส่วนร่วมในที่นี้คุณจะเรียนรู้ที่จะสนใจคนอื่นและร่วมประสบการณ์กับคนอื่นๆถ้าอวัยวะหนึ่งเจ็บอวัยวะทั้งหมดก็พลอยเจ็บด้วยถ้าอวัยวะอันหนึ่งได้รับเกียรติอวัยวะทั้งหมดก็พลอยชื่นชมยินดีด้วยเราเรียนรู้จากสามัคคีธรรมที่แท้จริงและมีประสบการณ์กับความจริงในพระคัมภีร์ใหม่เรื่องความผูกพันและพึ่งพาซึ่งกันและกันก็ด้วยการพบปะกับผู้เชื่อธรรมดาธรรมดาและไม่สมบูรณ์เท่านั้นแหละค่ะสามัคคีธรรมตามแบบพระคัมภีร์ก็คือการที่เราอุทิศตัวต่อกันและกันเหมือนกับที่เราอุทิศตัวต่อพระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงคาดหวังว่าเราจะให้ชีวิตของเราเพื่อกันและกันใน1ยอห์นบทที่3ข้อ16ที่บอกว่าพระคริสต์ได้ยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อเราทั้งหลายและเราทั้งหลายก็ควรจะสละชีวิตของเราเพื่อพี่น้องนี่คือลักษณะของความรักที่เสียสละค่ะซึ่งพระเจ้าทรงคาดหวังให้คุณแสดงออกต่อผู้เชื่อคนอื่นๆด้วยคือความเต็มใจที่จะรักพวกเขาแบบเดียวกับที่พระเยซูทรงรักคุณยังไงล่ะคะ ข้อที่ 3 เพราะครอบครัวคริสตจักรจะช่วยคุณพัฒนากล้ามเนื้อฝ่ายวิญญาณค่ะ คุณจะไม่มีวันโตเป็นผู้ใหญ่โดยการแค่มาร่วมนมัสการแล้วก็เป็นเพียงผู้ชมเฉยๆนะคะ การมีส่วนร่วมในคริสตจักรท้องถิ่นอย่างเต็มที่เท่านั้นที่จะสร้างพลังฝ่ายวิญญาณ ในพระคัมภีร์กล่าวว่าเมื่อแต่ละส่วนทำหน้าที่พิเศษของตน ก็จะช่วยให้ส่วนอื่นเติบโต เพื่อทางร่างกายจะแข็งแรงและเติบโตและเต็มไปด้วยความรัก พระคัมภีร์ใหม่ค่ะใช้วลีคำว่าซึ่งกันและกัน หรือต่อกันเนี่ยมากกว่า 50 ครั้งทีเดียวนะคะ เราได้รับคำสั่งให้รักกันและกัน อธิษฐานเผื่อกันและกัน หนุนใจกันและกัน ตักเตือนกันและกัน ทักทายปราศัยกันและกัน รับใช้กันและกัน สั่งสอนกันและกัน ยอมรับกันและกัน ให้เกียรติกันและกัน อดทนต่อกันและกัน ยกโทษให้แก่กันและกัน ยอมฟังซึ่งกันและกัน อุทิศตัวให้กันและกัน และยังมีงานอื่นๆอีกที่ต้องทำต่อกันและกันอีกมากมายนะคะ นี่คือสมาชิกภาพตามแบบพระคัมภีร์ สิ่งเหล่านี้คือความรับผิดชอบในครอบครัวค่ะ ซึ่งพระเจ้าทรงคาดหวังให้คุณกระทำผ่านทางคริสตจักรท้องถิ่นนั่นเองค่ะ มันอาจจะดูง่ายนะคะ ที่จะเป็นคนบริสุทธิ์เมื่อไม่มีคนอื่นมาคอยขัดขวางในสิ่งที่คุณต้องการ แต่นั่นเป็นความบริสุทธิ์ที่จอมปลอมค่ะ และไม่ได้ผ่านการทดสอบ การปลีกตัวทำให้เกิดการหลอกลวง มันง่ายที่จะหลอกตัวเองให้คิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่ ในเมื่อไม่มีใครมาทดสอบเรา ถูกไหมคะ ความเป็นผู้ใหญ่แท้จริงนั้นแสดงออกในความสัมพันธ์ เราต้องการมากกว่าพระคัมภีร์ที่จะทำให้เราเติบโต เราต้องการผู้เชื่อคนอื่นๆ เราเติบโตเร็วขึ้นและแข็งแรงขึ้นจากการเรียนรู้จากกันและกันค่ะ และรับผิดชอบต่อกันด้วย เมื่อคนอื่นเล่าสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนพวกเขา เราก็ได้เรียนรู้และก็เติบโตด้วย ข้อที่ 4 เหตุผลที่คุณต้องการคริสตจักรก็เพราะว่าพระกายของพระคริสต์ต้องการคุณ พระเจ้าทรงมีบทบาทพิเศษสำหรับคุณในครอบครัวของพระองค์นะคะ สิ่งนี้เรียกว่าพันธกิจของคุณ และพระเจ้าได้ประทานของประทานแก่คุณเพื่อภารกิจนี้ ของประทานฝ่ายวิญญาณนั้น พระเจ้าประทานแก่แต่ละคนเพื่อเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือคริสตจักรโดยรวมค่ะ คริสตจักรท้องถิ่นของคุณคือที่ซึ่งพระเจ้าทรงกำหนดไว้ เพื่อคุณจะค้นพบพัฒนาและใช้ของประทาน คุณอาจจะมีงานรับใช้ที่กว้างกว่านั้นนะคะ แต่นั่นคือส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามา จากการรับใช้ในคริสตจักรท้องถิ่น พระเยซูไม่ได้สัญญาว่าจะสร้างพันธกิจของคุณนะคะ แต่พระองค์ทรงสัญญาว่าจะสร้างคริสตจักรของพระองค์ค่ะ ข้อที่ 5 คุณจะได้ร่วมทำภารกิจของพระคริสต์ในโลกนี้ เมื่อพระเยซูทรงอยู่ในโลกนี้ พระเจ้าทรงทำงานผ่านทางร่างกายของพระคริสต์ เวลานี้พระองค์ทรงใช้พระกายฝ่ายวิญญาณของพระองค์ ก็คือเครื่องมือของพระเจ้าบนโลกนี้ เราไม่ได้เป็นแบบอย่างความรักของพระเจ้าโดยการรักกันและกันเท่านั้นนะคะ แต่เราต้องนำความรักนี้ไปยังคนอื่นๆในโลกด้วย นี่เป็นสิทธิพิเศษอันน่าทึ่งเลยนะคะ ซึ่งเราได้รับร่วมกัน ในฐานะอวัยวะในพระกายของพระคริสต์แล้วเนี่ย เรามีมือของพระองค์ เท้าของพระองค์ ดวงตาของพระองค์ และหัวใจของพระองค์ พระองค์ทรงทำงานผ่านเราในโลกนี้ เราแต่ละคนมีงานที่ต้องทำประโยชน์ อย่างที่เปาโลบอกว่า พระองค์ทรงสร้างเราแต่ละคนโดยพระเยซูคริสต์เพื่อให้ร่วมทำงานกับพระองค์ คือการดีที่พระองค์ทรงเตรียมให้เราทำ เป็นงานที่เราควรจะต้องทำ และข้อที่ 6 ค่ะ ครอบครัวคริสตจักรจะช่วยป้องกันคุณไม่ให้หลงหายค่ะ ไม่มีใครในพวกเราที่มีภูมิคุ้มกันการทดลอง เราต่างสามารถทำบาปทุกอย่างได้ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสม พระเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ดีค่ะ ดังนั้นพระองค์จึงทรงมอบหมายหน้าที่ให้เราแต่ละคนรับผิดชอบดูแลกันและกันให้อยู่ในทางของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่าท่านจงเตือนสติกันและกันทุกวันตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้ เพื่อว่าจะไม่มีผู้ใดในพวกท่านมีใจแข็งกระด้างไปเพราะเล่ห์กลของบาป คำว่าอย่ามายุ่งกับฉันไม่ใช่คำพูดของคริสเตียนนะคะ เราได้รับการทรงเรียกและได้รับพระบัญชาให้มีส่วนในชีวิตของกันและกันค่ะ ถ้าคุณรู้ว่าใครสักคนกำลังสั่นคลอนในจิตวิญญาณเวลานี้ คุณก็ต้องรับผิดชอบที่จะไปตามหาและนำเขากลับมาสู่การสามัคคีธรรม ยากอบบอกเราว่าถ้าท่านรู้จักใครที่ได้หลงไปจากความจริงของพระเจ้า อย่าเพิกเฉยค่ะ จงไปตามหาพวกเขานำพวกเขากลับมาประโยชน์เกี่ยวเนื่องของคริสตจักรท้องถิ่นก็คือคริสตจักรจะให้การปกป้องฝ่ายวิญญาณโดยผู้นำที่อยู่ในทางของพระเจ้า พระเจ้าประทานความรับผิดชอบแก่ผู้นำที่เป็นผู้เลี้ยงแกะให้เฝ้าระวังป้องกันพิทักษ์และดูแลสวัสดิภาพฝ่ายวิญญาณของฝูงแกะของเขา พระคัมภีร์บอกเราว่างานของพวกเขาคือดูแลจิตวิญญาณของท่าน และพวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องรายงานต่อพระเจ้า คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าซาตานเนี่ยชอบคริสเตียนที่แยกตัวมากๆเลยล่ะค่ะ หรือคนที่ตัดขาดจากชีวิตในพระกาย ปลีกตัวออกจากครอบครัวของพระเจ้า และไม่รับผิดชอบรายงานต่อผู้นำฝ่ายวิญญาณ เพราะมันรู้ว่าเขาจะป้องกันตัวเองไม่ได้ แล้วก็ไม่มีกำลังต้านทานเล่ห์กลของมันนั่นเองค่ะ ทั้ง 6 ข้อนี้ทั้งหมดล้วนแต่อยู่ในคริสตจักรนะคะเราจะเจอได้ก็ในคริสตจักรเท่านั้น พระเจ้าได้ทรงกำหนดคริสตจักรของพระองค์ไว้เป็นพิเศษ เพื่อช่วยให้คุณทำวัตถุประสงค์ทั้ง 5 ประการที่พระองค์กำหนดไว้สำหรับชีวิตคุณนั้นสำเร็จได้ พระองค์ทรงสร้างคริสตจักรเพื่อสนองความจำเป็นที่ลึกที่สุดทั้ง 5 ประการของคุณ คือวัตถุประสงค์ที่จะอยู่เพื่อ คนที่จะอยู่ด้วย หลักการที่จะใช้ดำเนินชีวิต งานที่จะทำ และพลังที่ใช้ดำเนินชีวิต ไม่มีที่อื่นในโลกอีกแล้วที่คุณสามารถรับประโยชน์ทั้ง 5 ประการนี้ในที่แห่งเดียวเหมือนคริสตจักรค่ะ พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับคริสตจักรของพระองค์นั้นก็เหมือนกับวัตถุประสงค์ 5 ประการของพระองค์สำหรับคุณ การนมัสการช่วยให้คุณจดจ่อที่พระเจ้า การสามัคคีธรรมช่วยคุณเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาของชีวิต การสร้างสาวกช่วยปกป้องความเชื่อของคุณ การรับใช้จะช่วยให้คุณค้นพบความสามารถของคุณ การประกาศจะช่วยทำให้ภารกิจของคุณสำเร็จ ไม่มีสิ่งอื่นใดในโลกอีกแล้วที่เป็นเหมือนกับคริสตจักรค่ะ มาถึงทางเลือกของคุณนะคะ เมื่อเด็กเกิดมาแล้วเนี่ยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวสากลของมนุษยชาติโดยอัตโนมัติถูกไหมคะ แต่เด็กคนนั้นก็ยังต้องเป็นสมาชิกของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งโดยเฉพาะเจาะจงอยู่ดี เพื่อจะได้รับการเลี้ยงดูและก็เอาใจใส่ดูแล และเติบโตขึ้นอย่างมีสุขภาพดีและแข็งแรง เช่นเดียวกันค่ะในฝ่ายจิตวิญญาณ เมื่อคุณบังเกิดใหม่ คุณก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสากลของพระเจ้าทันที แต่คุณยังจำเป็นต้องเป็นสมาชิกในครอบครัวระดับท้องถิ่นของพระเจ้าด้วยค่ะข้อแตกต่างระหว่างการมาคริสตจักรกับการเป็นสมาชิกคริสตจักรเนี่ยก็คือการอุทิศตัวค่ะ ผู้มาร่วมประชุมเป็นผู้ดูจากข้างสนาม แต่สมาชิกมีส่วนร่วมในงานรับใช้ ผู้ร่วมประชุมเป็นผู้บริโภค สมาชิกเป็นผู้ให้ ผู้ร่วมประชุมต้องการผลประโยชน์ของคริสตจักรโดยไม่ต้องรับผิดชอบใดๆ ทำไมการเข้าร่วมในครอบครัวคริสตจักรท้องถิ่นจึงเป็นสิ่งสำคัญ ก็เพราะว่ามันเป็นการพิสูจน์ว่าคุณได้อุทิศตัวต่อพี่น้องฝ่ายวิญญาณในทางปฏิบัติ ไม่ใช่แต่ในทางทฤษฎีค่ะ พระเจ้าต้องการให้คุณรักผู้คนจริงๆ ไม่ใช่ผู้คนในอุดมคติ คุณอาจจะสามารถใช้เวลาทั้งชีวิตหาคริสตจักรที่สมบูรณ์แบบ แต่คุณจะไม่มีวันพบค่ะ เพราะคุณได้รับการทรงเรียกให้รักคนบาปที่ไม่สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงรัก ในพระธรรมกิจการนะคะ คริสเตียนในกรุงเยรูซาเล็มอุทิศตัวต่อกันและกัน ในเรื่องที่เจาะจงมาก พวกเขาอุทิศตัวต่อการสามัคคีธรรม พระคัมภีร์กล่าวว่า เขาทั้งหลายอุทิศตัวเพื่อฟังคำสอนของบรรดาอัครทูต และร่วมสามัคคีธรรม รวมทั้งหักขนมปังและอธิษฐาน พระเจ้าก็ทรงคาดหวังว่าคุณจะอุทิศตัวต่อสิ่งเดียวกันนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นทั้งหมดนี้ กำลังจะบอกว่าชีวิตคริสเตียนไม่ใช่แค่การอุทิศตัวต่อพระคริสต์ค่ะ แต่ว่ามันรวมถึงการอุทิศตัวต่อคริสเตียนคนอื่นๆด้วย อย่างในสมัยก่อนนะคะ คริสเตียนในแคว้นมาซิโดเนียเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องนี้ดี เปาโลกล่าวไว้ว่าพวกเขาได้ถวายตัวของเขาเองแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าก่อน แล้วได้มอบตัวให้เราทำตามพระทัยพระเจ้า การเข้าร่วมเป็นสมาชิกคริสตจักรท้องถิ่น คือขั้นตอนตามธรรมชาติต่อจากการที่คุณได้เป็นบุตรของพระเจ้า คุณเป็นคริสเตียนโดยการอุทิศตัวถวายแด่พระคริสต์ แต่คุณเป็นสมาชิกคริสตจักรโดยการอุทิศถวายตัวต่อกลุ่มผู้เชื่อเจาะจง การตัดสินใจแรกนำไปสู่ความรอด การตัดสินใจที่2นำเข้าสู่การสามัคคีธรรมค่ะ และประเด็นสำหรับใคร่ครวญในวันนี้นะคะ คุณได้รับการทรงเรียกให้เป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่เพียงแต่เชื่อ และข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำอยู่ในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อ 5 ค่ะ พวกเราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายอันเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกัน และคำถามสำหรับการพิจารณานะคะ ระดับการมีส่วนร่วมในคริสตจักรท้องถิ่นของคุณบ่งบอกว่า คุณรักและอุทิศตัวต่อครอบครัวของพระเจ้าหรือไม่ และนี่คือทั้งหมดในเนื้อหาของวันที่ 17 ค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ